เอาจริงๆอะเรื่องค่ายเพลงอะหนูเพิ่งพูดกับแม่กับน้องว่าหนูอะ ถ้าหนูไม่ทำค่ายเพลงอะหนูอะแบบอยู่แบบสบายใจแล้วนะหนูอยู่กับลูกกับสามีขายของอะ
อืมให้ลิลลี่ทำต่อแต่
แต่ แต่หนูเสียดายความสามารถ
ใช่
หนูเสียดายความเป็นหนุ่ยดีว่าเอ้ยจริงๆเราสามารถสร้างเด็กให้เขามีชื่อเสียงได้ต่อให้มันจะมีเรื่อง
อืม
อีกร้อยแปดพันเก้าเข้ามาแต่ค่ายเพลงอะ
อืม
มันก็เรามีศักยภาพในการทำได้อะคือเสียดายตรงนั้นน่ะ
อืม
แล้วการให้โอกาสทุกคนอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่ดีถูกไหมแล้วนุ้ยก็คิดว่ายังมีเด็กยังมีน้องๆอีกหลายคนอ่ะที่ว่าต่อให้ขายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นมีดราม่าแต่เขาก็ยังอยากอยู่ขายเราอ่ะ นุ้ยก็เชื่อว่ายังมี
แต่ก็อยากดูนึงบางทีก็อยากทำงานก็อยากมีอาชีพก็อยากมีตังค์ไปเลี้ยงครอบครัวก็ก็ ก็คือให้ดูทุกคนให้ดูอ่ะให้ดูสิ
อืมทุกคนรู้ไหมว่าต่อให้ขายเพลงของนุ้ยที่ผ่านมามันมีดราม่ามาแค่ไหนอ่ะแต่นุ้ยโคตรภูมิใจเลยนะ
อืม อืม
นุ้ย
ทำไมอืม
นุ้ยโคตรภูมิใจเลยนะว่าครั้งหนึงอ่ะเราคือเป็นเจ้าของค่ายที่อายุน้อยมากๆอ่ะคือเราแบบเราทำได้อะถึงมันจะเจออะไรมากมายเราจะเคยทะเลาะมาแค่ไหนแต่สุดท้ายทุกวันเนี่ยเจนนี่กับน้องๆทุกคนนะเราพูดดีกันแล้วเราเข้าใจกันแล้วเราแบบโตขึ้นมีมุมมองที่กว้างขึ้นมีทัศนคติที่ดีขึ้น
อืม เมย์ได้ยินต่ำมาตรงนี้วะนะ แล้ว
อืมใช่คุณการ์ตูนพูดถูก แล้วทุกคนชอบไหมถ้าหนูทำค่ายเพลงอ่ะ ทุกคนชอบไหมหนูถามจริงๆหนูอะชอบแต่หนูแค่ไม่ชอบดราม่า
เมย์จบไม่เรื่อยเมย์จบจะทำให้เมย์ก็ได้ <laughs> ทำให้เมย์ก็ได้เมย์จบ
แล้วพื้นที่ของหนูอ่ะหนูมีช่องทางโซเชียลแบบเยอะมากที่แบบว่ามีผู้ติดตามก็เยอะ มันพร้อมดันคนที่มีความสามารถได้เยอะอ่ะแม่แต่เราแค่ต้องมาคิดใหม่ปรับใหม่ในบางเรื่องโอเคตอนนั้นที่หนูทำค่ายหนูอาจจะมีบางมุมที่หนูอ่ะ
ใช่
ใจร้อนนะเป็นวัยรุ่นน่ะแต่ว่าเจตนาหน่วยดีทางเพศแหละแต่บางทีแสดงออกมา มันก็คือวัยรุ่นน่ะเธอ อืมซึ่งเราอย่างเสียดายโอกาสของเด็กอีกหลายๆคนน่ะโดยเฉพาะเด็กใต้ที่ว่าแบบมีความสามารถแต่ไม่มีโอกาสได้ทำเพลงไม่มีโอกาสได้มีผู้ใหญ่ลงทุนให้อะไรให้อะไรเป็นเนี่ยทุกคน เฮ้ยตอนนี้หนุ่ยโตขึ้นนะหนุ่ยก็มีทัศนคติที่ดีมากๆและหนุ่ยพยายามแบบว่าเอาใจทุกคนอะมาเข้าใจหนุ่ยแล้วหนุ่ยก็เลยคิดว่าเอ้ยต่อไปนี่อุ้ยขอบคุณคุณลาเนียค่ะก็เลยคิดว่าหนูน่าจะทำค่ายได้อีกแล้วก็ตอนเนี้ยในเรื่องของการเงินอะหนูเองก็ไม่ได้แบบว่า ลำบากมากก็พอที่จะ support ทุกคนให้แบบกินอยู่สบายได้อะที่เป็นศิลปินค่ายเราอย่างเงี้ยแล้วตึกที่บริษัทอะเราก็ทำตั้งไว้ตั้งเกือบยี่สิบล้านแต่มันไม่ได้ใช้งานอะหนูก็มานั่งคิดว่าหนูจะขายตึกนั้นไปหรือหนูจะทำต่อดีวะเพราะถ้าหนูขายหนูก็ไม่ได้ร้อนเงินอะแม่เข้าใจไหมคือหนูไม่หนูไม่รู้อะคือหนูเสียดายอะ
ใช่ ทำโต๊ะแต่มันเป็นอาชีพของเราตั้งแต่เด็กๆเลยเราเต้นเราจบเต้นจบรำจบออกงานอ่ะ
โอ้ ต้องหนุ่ยชอบมากเวลาหนุ่ยได้แบบว่าทำให้ใครคนใดคนหนึ่งประสบความสำเร็จอะ
เม โอ้ย
มันร้อยนี่มันภูมิใจอะ เข้าใจปะ
ยังมีเด็กไรรุ่นรู้ไหมบางคนมาเมย์บอกควักควักล้านควักลูกยังอยากทำยังคุณก็ลืมหมดเนี่ย
เออ ถึงเนี้ยหนูแพรวเนี่ยก็เล่นกับมันแล้วนะวะตอนมันเป็น แอล จี หนูก็จะทำให้มันเป็นในรูปแบบของ แอล จี เลยอะคือแพรวตอนเนี้ยเขาก็ไปแบบว่าเป็นเป็นชายก็ชีพเศร้าแล้วก็ไม่ใช่คุณ
แต่แต่ว่าแต่ว่าน้องก็ต้องเลการตัดสินใจของเขากันเพราะว่าเปรียวมันเป็นวัยรุ่นกันด้วยนั้นเลย
ใจ ก็นั่นไงก็ถึงบอกไง
เราอาจจะเล่งไปเกี่ยวกันจะไม่ได้ดั่งใจอะไร
แต่ว่าถ้าทำขายลบเนียนก็คือถ้าอยากให้อยากใครดีอยากมาเป็นศิลปินในค่ายเจนนี่แล้วก็อยากมีชื่อเสียงเยอะๆอาจจะต้องเข้าใจเลยว่าขายเนียนเดินโดยโซเชียล
ถูก
คือเราจะต้องต้องรับให้ได้ตรงนี้ตรงที่ว่าไลฟ์สดบอยทุกอย่างขึ้นอยู่กับความเป็นจริงไม่ว่าจะคุยข้อตกลงกติกาและอาจจะต้องคุยต่อหน้าสื่อทำไมต้องคุยกติกงกติกาใดๆต่อหน้าสื่อเพราะพอคุยหลังบ้านทุกคนก็ไม่รู้ว่าเราคุยอะไรกันไว้บ้างพอมันมีปัญหาขึ้นมาทุกคนก็มองว่าอันนี้เอาเปรียบอันนั้นไม่โอเคนะไม่โอเคแล้วอีกอย่างนะการคุยต่อหน้าสื่อหรือการลงโซเชียลเนี่ยมันคือการที่เปิดแสงให้น้องทำให้น้องอ่ะมีชื่อเสียงเร็วขึ้นด้วย
ต้องรับไม่ได้
อันนี้พูดตั้งไว้ก่อนเลยนะถ้าใครอยากจะมาเป็นนักร้องของเจนนี่ในรุ่นต่อๆไปนะคะต้องรับให้ได้กับการที่ต้องอยู่ต่อหน้าสื่อ เพราะถ้าทุกคนอยากมีชื่อเสียงอยากดังไวอยากเป็นที่ถูกใจของทุกคน